สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ไอพาทุกคนมาดูกระเทียมป่า คือหลังจากที่ไอไปปิกนิกกับน้องแล้วนะคะ น้องต้อย ต้อยก็เลยบอกพี่ไอ อยากจะพาพี่ไออะมาเก็บกระเทียมป่า Nej, jag har känguru. Det räcker känguru. ทุกคนเนี่ย
Behöver du något i bilen här?
Bara korg, en korg. จะบอกว่า นี่คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลย ยาวขึ้นไปนู่นเลยทุกคน แล้วมีฝรั่งสองคนกำลังเก็บอยู่ นู่นนะคะ กระเทียมป่าทั้งหมดเลย แต่ว่าเขายังเล็กอยู่นะคะ ไอมีตะกร้าใบเล็กๆมาค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ คือแล้วแบตเตอรี่กล้องพี่มันจะหมดแล้วเดี๋ย ก็คือ เก็บภาพมาให้ทุกๆคนดูได้ประมาณไหนก็ประมาณนั้น แต่ว่า ก็ไม่อยากจะเหยียบเขาเนาะ แต่เนี่ยมีรอยคนเหยียบเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ ไอจะพยายามจะเดินตรงจุดที่มัน โอ้ทุกคน เนี่ย สวย สวยมากเลย แต่ว่ามันเพิ่งจะงอกขึ้นมานะ เนี่ยค่ะ ไอไม่รู้ว่าเขา อาจจะเก็บแบบนี้ ไอจะเอาต้นขึ้นมาด้วยทุกคน เนี่ยค่ะ ไอจะเอาไปปลูกด้วยเดี๋ยวได้ไหม เขาจะว่าอะไรไหมเนี่ย คือ อยากได้รากมันไปด้วยอะ มันไม่ได้อะ เขาเก็บยังไงเนี่ย น่าจะดึงขึ้นมาเป็นต้นๆอย่างนี้เนาะ คือต้นมันยังเล็กอยู่อะ เก็บยากอะทุกคน เดี๋ยวนะ อยากจะบอกทุกคนว่า ไอ้อะ ไม่มีขาตั้งกล้องทุกคน เอาของทุกอย่างขึ้นรถมาแต่ลืมขาตั้งกล้อง ก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บกระเทียมให้ทุกคนดูได้ เพราะว่า ต้นมันยังเล็กแล้วแบบมันดึงไม่ได้ค่ะ มันต้องใช้วิธีการแบบ ใช้มีดตัดนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ ใช้มีดตัดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ยังเล็กอยู่เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาไปแบบไม่ต้องเยอะมากเนาะ เพราะว่า เก็บไปเยอะๆ ก็กินไม่เท่าไหร่ แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยโตด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้มาอีกเนาะ เอ้า มีบางต้นดอกเริ่มออกแล้วอะเนี่ยค่ะ ดอกเริ่มออกแล้วอะ เห็นดอกไหมฮะ นั่น ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสมาหาน้องอีก เพราะว่า เวลาที่จะว่างตรงกันเนี่ย ก็ อาจจะไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ ต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ ไอเก็บประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณไม่ถึงครึ่งตะกร้านะคะ บางจุดที่เราดึงตรงที่มันเป็นน้ำอ่ะ ก็จะได้รากมาด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ไอก็ใช้มีดตัดให้มันได้ตรงโคนต้นนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นะคะ โอ้ทุกคน ว่าจะเดินขึ้นไปดู เดี๋ยวจะเดินเซอร์เวย์ดูนะคะว่าความยาวของป่ากระเทียมมันถึงไหนเนาะ ไอมาเดิน survey ทุกคน นี่คือกระเทียมทั้งหมดเลย ยาวไปนะคะ ที่ทุกคนเห็นสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ ที่อยู่ ที่พื้นเนี่ย เป็นกระเทียมทั้งหมดเลย นะคะ นี่ก็เขาก็จะเกิดตามทางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งโน้นก็มีนะคะ แต่ตรงนี้ไอ้คิดว่าน่าจะเป็นทางขึ้นไปบ้านคนน่ะ เพราะมันมีตู้ใส่จดหมายอยู่สองสองสี่สามสี่ตู้นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น กระเทียมป่าทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคนขึ้นเป็นเต็มไปหมดแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ไอ้คงจะไม่เดินเข้าไปลึกเท่าไหร่นะคะ เผื่อว่าเขา <laughs> เลี้ยงหมาไว้ เนี่ยค่ะ นี่คือกระเทียมป่าทั้งหมดเลย ยาวไป ยาวไป นู่นแหละทุกคน แล้วไอเชื่อว่าภูเขาลูกนี้ทั้งลูกก็เป็นกระเทียมป่าทั้งหมดนะคะ เพราะจากสายตาที่ไอมองตรงนี้ก็คือ ใช่ทั้งหมดนะคะ ใช่ทั้งหมด สุดยอดเลย คนมาเก็บกินทั้งเมืองก็ไม่หมดค่ะทุกคน มันเยอะมาก นี่คือดงของเขาจริงๆ สุดยอดเลย อันนี้คือริมถนนนะทุกคนนะ ริมถนนที่เราขับรถเข้ามา แล้วมันก็จะมีคลองนะคะ นี่ก็คือเป็นกระเทียมป่ายาวไปตลอดทางนะคะ คือถ้าเราไม่คิดอะไรมากว่ามันมีหมามาเยี่ยวใส่หรือมีคนทิ้งขยะ ก็เก็บไปกินได้นะ ถ้าเราเอาไปผัดเอาไปทำให้มันสุก ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราจะเก็บแบบเอาไปดองนะคะทำผักดองก็จะต้องขึ้นไป ข้างบนเขานะคะ ข้างบนเขานู่น ข้างบนนู่น แต่สำหรับไอนะเก็บแค่นั้นพอค่ะ <laughs> ไอว่ามันยังเล็กอยู่อ่ะ แต่ก็คือ เราก็ไม่รู้จะกินได้มากแค่ไหนนะคะ เอาไปเท่าที่เรารู้สึกอยากจะกินก็พอนะคะ สะออนอยู่แต่เอาไปแค่นั้นพอ สะออนอยู่ทุกคน สะออน สะออน <laughs> เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีเนาะ ต้องขับรถมาไกลเป็นแบบชั่วโมงกว่า กว่าจะเจอนะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไอไม่ได้เก็บให้ทุกคนดูเยอะนะคะ เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยจะอำนวยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว ดินค่อนข้างที่จะแฉะเป็นคล้ายๆเป็นโคลนเป็นบางจุด เพราะว่า ฝนเพิ่งจะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็กระเทียมป่าก็ยังเล็กอยู่มากนะคะ เก็บก็จะเก็บลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเก็บมันต้องใช้มีดตัดต้นเขานะคะ แล้วเราก็ต้องเลือกเอา ต้นที่มันแบบค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ข้างหลังนี่ก็ ถ้ามองขึ้นไปเป็นจุดๆเป็นพักๆก็จะเป็นกระเทียมป่าทั้งหมดเลยนะคะ มันเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน <laughs> สะออนหลายจ้ะสะออนหลายอยู่บ้านบ่มีเนาะจ้ะเนาะแถวป่าบ้านไอ้บ่มีแบบนี้เลยจ้ะ ฮัลโหลเบอร์ ไอ้กำลังรอต้อยอยู่ต้อยเพิ่นกลับบ้านไปเอาปลาบอกว่าแช่ปลาไว้ในช่องฟรีซว่าจะแบ่งให้พี่ไอเอาไปนึ่งกินเพิ่นว่าจังซี่ เดี๋ยวรอต้อยกลับมาแล้วก็ไอ้ก็สิเมื่อบ้านแล้วจ้ะ คลิปนี้ไอ้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆที่ รับชมนะคะเนาะปีนี้ไอ้ก็ได้มาเก็บกระเทียมป่าแล้วทุกคน <laughs> ดีใจหลายจ้ะสวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบาย ว่าจะพอแล้วทุกคน มาเจอตรงจุดที่มันแบบว่าสวยๆ นี่ เดี๋ยวเดินลงเขา เนี่ยเราก็ไม่อยากจะเดินย่ำขึ้นมาบนเขาเยอะ เพราะว่า มันเกิดทุกหัวละแหงทุกจุดเลยอะ แล้วเรากลัวว่ามันจะเหยียบย่ำมันนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สวยมากเลยทุกคนจ๋า นี่ไง ทุกคน นี่คือกระเทียมป่าที่ไอเก็บมาวันนี้นะคะ ทั้งหมด ตอนแรกไอเก็บได้ประมาณครึ่งนึงอะแล้วคราวนี้พอต้อยกลับมา เขาเอาไปเอาปลาที่บ้านน่ะมาฝากไอ ก็เลยแบบพากันเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปข้างบนแล้วไอก็เลยแบบไปเก็บมาอีกกำนึงใหญ่ๆเลยเนี่ยทุกคน คือแบบ มันงามมากเลยข้างบนน่ะ ดู พี่ขุนกินไหม
Fint.
อ๋อ สวยมากเลย เดี๋ยวไอจะเอาไปล้างนะคะ เอาไปล้าง ตัวไหนที่ดึงออกมาแล้วรากมันออกมาด้วย เดี๋ยวไอจะเอาลงไปปลูกหน้าบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้ เอาไปฝากเพื่อนร่วมงานค่ะทุกคน เดี๋ยววันจันทร์ไอไปทำงานไอก็จะเอาไปให้เพื่อนร่วมงานที่สนใจนะคะ <laughs> โอเค ได้ขออนุญาตไปล้างผักก่อน ไปไปมานี่จะได้เยอะมากเลยนะทุกคน มันจะมีแบบ ใบไม้ที่ร่วงตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วอะค่ะ มันจะดันใบไม้ขึ้นมาเลย แล้วตัวที่มันอยู่ใต้ใบไม้เนี่ย มันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบเนี้ย แบบน่ากินมากเลยอันเนี้ย เนี่ยทุกคนดู ก็คงจะต้องล้างหลายน้ำหน่อยนะคะทุกคน ขอตัวไปล้างผักนะคะ
Easy come and easy go.
มีใครจะมาแบ่งเราบ้าง
Go high when you go low. Don't you think that I c'est la vie?
And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with
ตัวนี้ไอ้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะทุกคน เอามาใส่โถแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลย บางต้นก็จะสูงยาว บางต้นก็จะสั้นๆนะคะ แล้วแต่ว่าจุดไหนได้น้ำ ได้แสงนะคะทุกคน อ่อนมาก อ่อนมากๆนะคะ มีดอกแล้วนะคะ ดอกช่อดอกแทงขึ้นมา เดี๋ยววันจันทร์จะเอาไปแบ่งให้เพื่อนคน เพื่อให้เพื่อนร่วมงานค่ะ เขาเป็นคนฝรั่งเศส ซึ่ง เขาก็มาอยู่สวีเดนได้ประมาณ 30 ปีแล้วมั้ง แกก็รุ่นแบบรุ่นเกือบรุ่นป้า รุ่นเกือบแม่เราอะเนาะ แกก็บอกว่าตั้งแต่มาอยู่สวีเดนน่ะ ไม่เคยหา กระเทียมป่าเจอเลย ครั้งล่าสุดที่แกไปเจอตอนแกไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์แกบอกนะคะ ไอ้ก็เลยจะไปฝากแกนะคะ โอเคทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ